เราไม่ได้รังเกียจมนุษย์นะ แล้วก็ไม่ได้แปลว่าเรารักมนุษย์นะ เรารักผู้ที่มีศีล เราสาธุการ สามารถไหว้ได้ด้วย แต่ผู้ที่ชั่ว เราก็ซัดเต็มเหนียว เพราะมันเป็นหน้าที่เรา ทุกคนล้วนมีหน้าที่ เทวดาก็ล้วนมีหน้าที่เช่นกัน เพราะเราบอกแล้วมนุษย์เวลาที่เจอเราตรงเนี้ย ถือว่าเรามีบุญร่วมกันนะ ที่เราจะช่วยแก้ปัญหาบางอย่าง แต่ถ้าขึ้นไปหาเราแล้วจริงๆเนี่ย พวกเจ้าไม่สามารถเดินกลับหันหลังใส่เราได้นะ และเราไม่ฟังเรื่องมนุษย์ทั้งนั้น เรามีภาพให้พวกเจ้าเห็นทุกเรื่อง แล้วเราก็ตัดสินเลย พวกเจ้าไม่สามารถอ้าปากพูดอะไรกับเราได้ทั้งสิ้น เพราะสิ่งที่จดมันคือความจริงทั้งหมด อยู่ที่พวกเจ้าจะจำได้หรือไม่ได้ แต่ความจำในโลกมนุษย์พวกเจ้าไม่สามารถเห็นภาพที่เราให้เห็นได้ เพราะพวกเจ้ายังไม่ได้เสียชีวิต ผู้ที่เห็นภาพก็คือผู้เสียชีวิตอย่างเดียว ตอนนี้พวกเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เนื้อหนังมังสาก็ยังครบ ขันธ์ห้าครบ ไม่สามารถเห็นสิ่งที่เราให้เห็นได้ ได้ฟังแต่เสียงเท่านั้นนะ แต่เสียงที่เราพูดออกไป เชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร บุญใครกรรมมัน แต่เรานั้นทำที่สุดแล้ว เราชัดเจนที่สุด เราไม่มานั่งเสียเวลาพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ชื่อเสียงของเรามันมีมานานอยู่แล้ว เราไม่ต้องการชื่อเสียงอยู่บนโลกมนุษย์หรอก เราไม่ได้รังเกียจมนุษย์นะ แล้วก็ไม่ได้แปลว่าเรารักมนุษย์นะ เรารักผู้ที่มีศีล เราสาธุการ สามารถไหว้ได้ด้วย แต่ผู้ที่ชั่ว เราก็ซัดเต็มเหนียว เพราะมันเป็นหน้าที่เรา ทุกคนล้วนมีหน้าที่ เทวดาก็ล้วนมีหน้าที่เช่นกัน เพราะเราบอกแล้วมนุษย์เวลาที่เจอเราตรงเนี้ย ถือว่าเรามีบุญร่วมกันนะ ที่เราจะช่วยแก้ปัญหาบางอย่าง แต่ถ้าขึ้นไปหาเราแล้วจริงๆเนี่ย พวกเจ้าไม่สามารถเดินกลับหันหลังใส่เราได้นะ และเราไม่ฟังเรื่องมนุษย์ทั้งนั้น เรามีภาพให้พวกเจ้าเห็นทุกเรื่อง แล้วเราก็ตัดสินเลย พวกเจ้าไม่สามารถอ้าปากพูดอะไรกับเราได้ทั้งสิ้น เพราะสิ่งที่จดมันคือความจริงทั้งหมด อยู่ที่พวกเจ้าจะจำได้หรือไม่ได้ แต่ความจำในโลกมนุษย์พวกเจ้าไม่สามารถเห็นภาพที่เราให้เห็นได้ เพราะพวกเจ้ายังไม่ได้เสียชีวิต ผู้ที่เห็นภาพก็คือผู้เสียชีวิตอย่างเดียว ตอนนี้พวกเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เนื้อหนังมังสาก็ยังครบ ขันธ์ห้าครบ ไม่สามารถเห็นสิ่งที่เราให้เห็นได้ ได้ฟังแต่เสียงเท่านั้นนะ แต่เสียงที่เราพูดออกไป เชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร บุญใครกรรมมัน แต่เรานั้นทำที่สุดแล้ว